สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
Talk ตัวท็อปนะฮะ วันนี้อยู่กับเราสองคนครับ อาร์ตมโน ไม่ใช่ อาร์ตตัวท็อป
คุณอย่าแย่งนามสกุลผมสิฮะ
<laughs> คุณผมโดนยึดนามสกุลไง ผมตอนนี้เป็นอาร์ตตัวท็อปนะ
คุณอาร์ตหมูกรอบคนเดียวไหมเอาไม่ใช่
อะ อะไรก็เอ้ย อันนั้นน่ะดี แต่ผมกะว่าผมจะไปทำหมูนิ่ม
ไม่ใช่
เออหมูนิ่ม
อย่าไปทำเลยฮะอยู่เฉยๆดีกว่าครับ
<laughs> อยู่เฉยๆคุณกบมโนครับ เออวันนี้เราสองคนนะนะช่วงนี้เนี่ยมีเกี่ยวกับเรื่องของชาติบ้านเมืองเรื่องแผ่นดินเรื่องอะไรกัน โอ้โห มันจะ สิ่งที่
คุณมีประเด็นอะไรหนากับชาติบ้านเมืองเนี่ยคุณเป็นอะไรกับชาติบ้านเมืองเนี่ย
มันก็ต้องมีสิก็เราเป็นคนไทย เรารักในชาติรักในบ้านเมือง
รู้สึก รู้สึกมีปัญหาตลอดเลยกับชาติบ้านเมืองเนี่ยคุณคลั่งชาติหรือเปล่าคุณอะคลั่งชาติหรือเปล่า
มันจะ คุณ คุณเกิดมาทำไม <laughs> คุณเกิดมาทำไมต้องถามอันนี้ก่อนครับ
เขามีกระแสคลั่งชาติกันอยู่ตอนนี้คุณคลั่งชาติหรือเปล่าคุณน่ะ
ผมรักชาติ คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมเราก็พูดกันถึงเรื่องของความเป็นชาติบ้านเมือง ประเทศของเราเนี่ยฮะคือราชอาณาจักรไทย คุณกบรู้ไหมว่าราชอาณาจักรไทยเนี่ยแปลว่าอะไรความหมายคืออะไร
ไม่ทราบฮะ
เฮ้ยนี่พูดเรื่องจริงอะ เอาจริงๆ โยนไปเนี่ย
คุณแปลด้วยคุณแปลด้วย
ราช คือถ้าเกิดความรู้สึกของผมนะอ่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมนั้นไปไปหาข้อมูลด้วยราชเนี่ยราชนี่น่าจะย่อมาจากคำว่าราชาหรือเปล่าก็คือราชา อาณาจักรนะครับก็คืออาณาจักรที่ปกครองด้วยพระราชาใช่ไหมตรงกันไหมความรู้สึกเราอะ
อืม
ตรงกันใช่ไหม
ตรงกันฮะ
เออตรงกันนะครับ
ผมกล้าไม่ตรงเหรอฮะ
เออมันก็ต้องตรงสิ
คุณแปลมาตรงขนาดนี้ผม
<laughs> ก็ราชอาณาจักรไทยไงถ้าเกิดเราแปลกันจริงๆอันในมุมมองของกบก่อนดีกว่าว่า ความเป็นชาติบ้านเมืองเราเนี่ยครับกับคำว่าราชอาณาจักรไทยเนี่ยพอพูดขึ้นมาเนี่ยนึกถึงอะไร
คือสิ่งหนึ่งที่ที่ที่เรา คุยกันเนี่ยนะครับเราเอาภาษามาแจกแจงกันนะมันจะได้เข้าใจถึงรากเหง้า
อืม อ่ามันต้องมีภาษาก่อน
เออต้นกำเนิดใช่ไหมอืมนะครับหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยบางทีแล้วเราต้องชื่นชมอย่างหนึ่งว่าเรามีกษัตริย์อย่างเช่นพ่อขุนรามคำแหงอย่างเงี้ย
ครับ
นะแต่แต่สมัยก่อนพ่อขุนรามคำแหงเขาปกครองโดยพ่อปกครองลูก
เอาเหมือนพ่อปกครองลูกนี่
นะฮะตอนนี้ก็พ่อปกครองลูกนะตอนเนี้ย
ครับยังไงฮะ
ตอนนี้ก็พ่อเขาก็ปกครอง
คนละอย่าง
เออคนละอย่างอ่ะ
คนละอย่างกัน
ก็นึกว่า
คุณนี่ยิ่งหมิ่นเหม่คุณยิ่งโดนคนเขาจ้อง
แต่เพื่อนบ้านเราก็พ่อปกครองลูกเหมือนกันนะ
เออแต่ก็จริงนะจริงจริงเพราะว่าพ่อเป็นอดีตนายกแล้วลูกก็มาเป็นนายกต่อนะเออเออ
นะฮะเออเพราะว่าลูกเขาก็ เออ เห็นไหมมันก็ต้องกลับไปสู่นะ original ดั้งเดิม
เฮ้ยแล้วแล้วของเรามันเป็นแบบนั้นจริงวะมันไม่ได้เป็นทางการหรอมันไม่ใช่ทางการคุณก็พูดไปเรื่อยเราก็ไม่รู้เออก็ไม่รู้ก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้ ก็ไปไม่ ไม่รู้นะฮะก็ ก็ไปคิดว่าคล้ายๆนะครับคล้ายๆนะฮะ
อันนี้ประเทศประเทศอื่นนะไม่ใช่ประเทศนี้ เอออ่ะ
คือคือเวลาเราคุยกันเนี่ยนะครับหลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ยนะครับเวลาเราแจกแจงภาษาเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับเวลามันเหมือนเราได้ย้อนกลับไปสู่ต้นตอต้นกำเนิดของรากเหง้านะครับเพราะว่าภาษาเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเป็นเหมือนกับการถอดรหัสอย่างหนึ่งนะอย่างเช่นคำว่าข้าราชการอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ เออข้าราชการ
นะครับนะฮะค่าค่าของกิจการในพระราชาอะไรเงี้ย
อ่ะนี่
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาอยู่ในข้าราชการเนี่ยก็เป็นค่าของกิจการของพระราชาอยู่แล้ว
ครับ อืม
นะครับสิ่งหนึ่งที่เราเคยพูดกันมาตลอดว่าเฮ้ยเราก็ต้องน้อมนำในสิ่งที่พระราชา
พระราชา
อาจเป็นปฐมบทหรือเป็นปฐมราชโองการอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ทีเนี้ยพอถึงพอพูดถึงราชอาณาจักรเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่ามันปกครองโดยเป็นอาณาจักรของพระราชา
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ประเทศไทยเราปกครองถึงแม้ว่าจะเป็นระบอบประชาธิปไตยเนี่ยแต่มันก็มีวงเล็บว่า พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นประมุขเนี่ยมันคือจุดศูนย์กลาง
ครับ
นะฮะจุดศูนย์กลางอยู่แล้วและจุดศูนย์กลางเนี่ยมัน มันเป็นจุดศูนย์กลางที่ ที่ค้ำจุน
อืม
ประเทศชาติเสมอมานะครับแต่ในนี้ในความเป็นชาติเนี่ยนะครับมันมีหลายองค์ประกอบอย่างที่เราจริงๆเราคุยเรื่องชาติกันมาเยอะแล้วนะ
เออเยอะมากแต่ก็ต้องคุยไปเรื่อยๆฮะเพราะถ้าคุยแล้วจบเนี่ยคนไม่รู้ครับ
นะฮะ ความ ใช่ความเป็นชาติเนี่ยมันก็องค์ประกอบหลายอย่างนะทั้งแผ่นดินนะครับทั้ง
อืม
ประชาชนทั้งอาณาเขตทั้งกองกำลังโดยเฉพาะธงชาติอย่างเงี้ยนะครับผมนะที่
ครับ เป็นสัญลักษณ์ใช่ไหมอย่างธงชาติ
ที่เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเรามีอาณาจักรเป็นของเราเอง
ครับ
นะครับดังนั้นเองเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนที่เกิดมาในอาณาจักรเนี่ยมันก็เหมือนบ้านเรา
อืม
นะครับเราคุ้นเคยกับเขาเรียกว่าสิ่งที่เป็นขนบธรรมเนียมศิลปะวัฒนธรรมต่างๆแล้วก็นึกถึงเป็นบ้านเราถ้าทุกคนนึกถึงแผ่นดินเป็นบ้านเราเนี่ยนะครับมันก็เขาเรียกว่าทุกคนก็ต้องหวงแหนเป็นเรื่องปกติ
ครับ มันก็ต้องมันก็ต้องรักอ่ะเอาเอาถ้าไม่พูดถึงประเทศนะฮะพูดถึงแค่บ้านเราเองอ่ะเราไม่รักบ้านเราเหรอเราก็หวงแหนในความเป็นบ้านของเราเนาะหมายถึงว่าบ้านที่อยู่อาศัยแบบนี้ครับที่กบพูดมาเนี่ยชอบอย่างหนึ่งความจริงก็ชอบทุกอย่างแหละนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่นมุกกันแต่ว่าผม
อืม ใช่ คุณเป็นเกย์หรือเปล่าครับครับ
ยังไงวะเนี่ยคือ <laughs> ผมผมก็กำลังจะบอกว่าผมก็กำลังจะบอกว่า คำว่าจุดศูนย์กลางนี่ จุดศูนย์กลางเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมที่กบบอกว่าองค์พระประมุขก็คือจุดศูนย์รวมจุดศูนย์กลางของประเทศเนี่ยก็หมายถึงว่าเป็นเสาหลักค้ำจุนให้ประเทศชาติหรือให้คำว่าชาติเนี่ยอยู่ยั่งยืนยงแบบนี้เลยป่ะ
คือทุกทุกอาณาจักรนะครับทุกองค์กรเนี่ยนะครับอย่าว่าแต่ประเทศชาติเลยครับนะฮะบ้านเราเนี่ยก็ต้องมีจุดศูนย์กลางมีหัวหน้าครอบครัวนะครับในระดับตำบลเห็นไหมฮะก็ต้องมีกำนันผู้ใหญ่บ้านหรืออะไรก็ว่าไปนะครับในระดับจังหวัดก็ต้องมีผู้ว่าที่เป็นจุดศูนย์กลางใช่ไหมครับในในระดับเขาเรียกว่าประเทศชาติเอง
อ่า ครับ อืมกำนันกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ ครับ
นะครับก็ต้องมีจุดศูนย์กลางหรือแม้กระทั่งในระดับ จักรวาลเนี่ย
โอ้จักรวาลนี่
มันก็มีจุดศูนย์กลางเห็นไหมฮะ
คืออะไร
จุดศูนย์กลางก็คือดวงอาทิตย์ไงครับ
อ๋ออาอาอา
นะฮะเพราะฉะนั้นดวงอาทิตย์เนี่ยถามว่าถ้าไม่มีดวงอาทิตย์เลยเนี่ยนะครับดาวต่างๆมันจะเป็นไงฮะ
โอ้โหไม่มีแสง
อ่าไม่มีแสง
สังเคราะห์แสงไม่ได้พืช
ไม่พอโคจรกันชนปุ้งปังปุ้งปังอาจจะเกิด
เออเพราะว่าไม่มีจุดศูนย์กลางไม่มีคนคอยแบบ
อืม นะครับและสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ที่เรามีความโชคดีนะครับหนึ่งก็คือถ้าเราย้อนกลับไปในสิ่งที่เป็นราชอาณาจักรเนี่ยกว่าจะมาถึงราชอาณาจักรได้เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ที่เราเรียนเนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นได้ว่าทุกพระองค์เนี่ยพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์เนี่ยก็แลกมาด้วยเลือดเนื้อมันถึงเกิดคำว่ารวมเลือดเนื้อชาติไทยเพราะว่ามันแลกมาด้วยเลือดเนื้อจริงๆ
ครับ อืม อ
นะครับมันสืละมาด้วยความสุขส่วนพระองค์
ม ครับ
มันสละมาด้วย สิ่งต่างๆที่เราพระมหากษัตริย์ไม่สามารถทำแบบคนธรรมดาได้
ครับ
อย่างเช่นผมยกตัวอย่างเช่นเรื่องเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นเรื่องของความรักอย่างเงี้ย
อืม
นะสมมุติว่าท่านมีความรักกับ สมัยก่อนเนี่ยถ้าพระมหากษัตริย์หรือพระราชโอรสเองเนี่ยนะครับมีความรักกับผู้หญิงสาวที่เป็นคนต่างชาติหรือเป็นคนที่อยู่ชาติตรงข้าม
อาไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
มันก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของความมั่นคงชาติก็ต้องสละถึงแม้ว่าจะรักแค่ไหนก็ต้องสละนี่คือสิ่งที่
ราชบัลลังก์อืม
เราพยายามจะบอกว่าอยากจะให้พระมหากษัตริย์เป็นคนปกติธรรมดาทั่วไปแต่บางสิ่งบางอย่างด้วยด้วยหน้าที่
ฮะ
ด้วยสิ่งที่แบกรับเนี่ยมันมันไม่สามารถที่จะทำตัวเหมือนปกติได้
ครับ คุณพูดมาแบบนี้เนี่ยทำให้ผมคิดเลยนะครับว่าคือในความเป็นคนคนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมฮะอย่างตัวเราอย่างผมเนี่ยเฮ้ยผมอยากทำอะไรผมก็อยากทำอ่ะสิทธิเสรีภาพผมมีผมรักใครผมก็อยากได้ผมก็อยากคบด้วยผมก็อยากแต่งงานกับคนคนนั้นหรือว่าผมอยากได้นู่นได้นี่ผมอยากไปไหนผมก็ไปไปได้ทั้งนั้นน่ะแต่เราลองมองนึกดูนะครับว่าองค์พระประมุขของชาติเราเนี่ยฮะหรือว่าองค์พระมหากษัตริย์เนี่ยอย่างในอดีตอย่างที่คุณกบบอกไว้เนี่ยจะรักกับต่างชาติก็ก็ลำบากก็ไม่ได้เพราะว่าต้องเสียสละความรู้สึกอะฮะไม่ไม่งั้นเนี่ยก็คือต้องต้องสละในในฐานันดรศักดิ์นั้นๆแต่ถามว่าการสละไปไม่สิ้นสุดลง
นะฮะ อืม ใช่ ใช่
ประชาชนเองเหล่าราษฎรเองก็จะมองว่าโอ้ทำไมล่ะใช่ไหมทำไมไม่อยู่เพื่อที่จะค้ำจุนอยู่ที่จะดูแลในความเป็นชาติบ้านเมือง
คือกระแส กระแสที่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับในสมัยก่อนที่รุนแรงมากเรื่องของกษัตริย์เองเนี่ยที่มีข่าวต่างๆที่อยากจะให้พระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ก็คนเหมือนกันเป็นบุคคลทั่วไปอะไรต่างๆแต่ในบริบทเดียวกันเนี่ย
ครับ
นะครับเราเองก็พยายามไป ไป ไปบล็อกนะฮะว่าพระมหากษัตริย์ต้องทำอย่างนู้นต้องแบบนี้แต่คุณก็บอกว่าอยากจะให้เป็นคนธรรมดาอะไรเงี้ยนะครับซึ่งสิ่งที่คุณ
อ่าต้องแบบนู้นต้องแบบนี้ต้องแบบนั้น อืม
สิ่งที่เราคิดเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่มันย้อนแย้ง
ครับ
นะครับกันในตัวที่ทำให้เขาเรียกว่ายังไงทำให้เราสับสนทางเรื่องของ
ฮะ
คือคุณไม่คุณไม่เข้าใจเรื่องของบริบทคือหน้าที่
อืม ครับ
นะครับพระมหากษัตริย์เองเนี่ยท่านก็เรียกได้ว่าสืบสานต่อยอดในสิ่งต่างๆที่ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง สอง สาม สี่มาหรือก่อนหน้านั้นเนี่ย
ครับ
นะครับทุกพระองค์ก็พยายามที่จะฟื้นฟูพยายามที่จะทำตัวเป็นพระอาทิตย์ที่อย่างที่เราคุยกันว่าให้แสงสว่างให้ความอบอุ่นให้พลังงาน
อืม ครับ
อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับดังนั้นเองเนี่ย มันก็ ทำให้บริบทของคือเอาง่ายๆครับขนาดว่ามีคนมาด่าพระมหากษัตริย์เนี่ย
อืม
สมมุตินะครับท่านก็ไม่สามารถที่จะลงไปบอกว่าไม่จริง
เออเออหรือไปเถียงได้หรือไปพูดได้
ใช่ไหมฮะไปไปเถียงอะไรเงี้ยครับมันไม่ได้ครับแต่สิ่งที่ที่ท่านต้องทำก็คือเป็น
ครับ
เป็นพ่อปกครองลูกในประเทศจริงๆนะครับไม่ใช่ลูกตัวเองนะฮะแต่เป็นพ่อปกครองลูกก็คือลูกมันอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรก็แต่
อืม โห
หน้าที่ของพ่อก็คืออะไรก็คือต้องพัฒนาต้องเป็นแบบอย่างต้องทำสิ่งที่ดีกว่าให้เห็น
พัฒนาอย่างเดียวคือทำ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะคือทำไปเลยทำไปอย่างเดียวทำตามหน้าที่ทำหน้าที่ที่มีทำไป
นะฮะ อืม จริงๆ
ต้องทำอ่ะต้องเสียสละอย่างเดียวอ่ะ
จริงๆ จริงๆรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านเป็นเป็นพ่อหลวงที่เป็นแบบอย่างมากๆเลยนะครับอย่างที่เราเห็นว่าท่านก็โดน
ครับ ฮะ
เรื่องต่างๆมาไม่ใช่น้อยแต่สิ่งที่ท่านทำก็คือท่านก็พยายามทำสิ่งที่ดีกว่าให้เห็นไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาภาคเหนือเงี้ยครับ
ครับ อืม
ไร่ฝิ่นต่างๆที่
อ่า
พยายามเอาสิ่งที่ดีกว่าไปนำเสนออืม
นั้นคุณภาพชีวิตภาพลักษณ์ของประเทศนะครับแล้วก็เรื่องของการที่จะทำให้ประชากรนั้นมีมีรายได้ด้วย
นี่คือบริบทของคำว่าราชอาณาจักรไทยจะมั่นคงได้ไง
ครับ
นะครับบ้านเราจะมั่นคงได้ยังไงบริษัทเราจะมั่นคงได้ยังไงนะครับประเทศชาติเราจะมั่นคงได้ยังไงก็คืออยู่ที่จุดศูนย์กลางอยู่ที่ผู้นำ
อืม ไม่ได้อยู่ที่
นะฮะ
ทางนู้นทางนี้ไม่ใช่
คือส่วนใหญ่อะคือประชาชนก็มีส่วนสำคัญแต่ถ้าผู้นำเนี่ยนะครับเป็นแบบอย่างแล้วเขาเรียกว่า
ครับ
มีวิธีคิดที่ ที่มันสามารถที่จะ เขาเรียกว่ามันมีวิธีคิดที่มันเป็นมันเป็นสิ่งที่มันนำพาประชาชนไปสู่ความเจริญได้เนี่ย
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดเป็นผู้นำที่ไม่ได้มีวิธีคิดที่อยากจะพัฒนาบ้านเมืองจริงๆแต่เข้ามาสูบอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
อันนั้นก็คงเละเหมือนกับที่เราเห็นแต่ละประเทศนะฮะไม่ว่าจะเป็นซิมบับเว
เออ
เวเนซุเอลาอาร์เจนตินาอะไรเงี้ย
คุณคุณจะไปทำไมไกล
อืม เออก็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 ต้องไปไกลไว้ก่อนฮะเพราะเดี๋ยวคนคิดคุณ
ต้องต้องเอาไปไกลๆไว้ก่อน
เออนะฮะให้มันห่างตัวไว้ก่อนนะครับเวลามีอะไรมันจะได้
เฮ้ย เออ จริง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 
นะฮะอืม
ผมนึกถึงอีกเรื่องนะคุณกบคุณพูดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเรื่องความรักเนี่ยคุณผู้ชมลองนึกภาพดูนะครับในแผ่นดินของรัชสมัยเนี่ยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยรัชกาลที่ห้า คือต้องส่งพระราชโอรสแต่ละพระองค์เนี่ยไปศึกษาหาความรู้อย่างต่างแดนนึกถึงความเป็นพ่อสิครับความเป็นพ่อลูกยังเล็กอยู่เลยนะราชโอรสแต่ละพระองค์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยสิบกว่าขวบอ่ะถ้าพูดตรงๆอ่ะสิบกว่าพระชนษาเนี่ยเราก็ต้องส่งไปไกลอ่ะหัวอกของคนเป็นพ่อ อันนี้เองเนี่ยเรามองอีกมุมหนึ่งนะครับคุณผู้ชมถ้าเรามองในมุมของความเป็นจริงเนี่ยคือพระองค์ท่านเสียสละนะเสียสละในเลือดเนื้อเชื้อไขของพระองค์เนี่ยให้เดินทางไปยังต่างแดนเนี่ยแล้วเป็นแดนไกลแว่นแคว้นที่อยู่ไกลมาก อย่าลืมนะครับว่าพยานอันตรายต่างๆในสมัยก่อนเนี่ยการเดินทางไม่ได้สะดวกสบายเหมือนในสมัยนี้นะ มุมนี้คุณมองว่ายังไงบ้างเนี่ยมุมนี้เนี่ยจากความรักของพ่อสู่ลูกแล้วก็ต้องเสียสละให้ลูกไปอยู่แดนไกลเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อราชอาณาจักรเราอย่างไง
คือเราพูดถึงราชอาณาจักรเราพูดถึงความเป็นชาติเนี่ยนะครับอย่างที่เราขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับในเรื่องของการองค์ประกอบของชาติเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
ที่ต้องมีอาณาเขตมีดินแดนมีความมั่นคงมีกองกำลังมีประชาชน
มีประชาชน อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าชาติเนี่ยนะครับมันถูกบ่งชี้ไว้ในธงชาติที่มันเป็นองค์ประกอบทั้งหมดนะครับหนึ่งในนั้นที่เราไม่ได้พูดถึงเมื่อกี้ก็คือเรื่องสีขาว
ครับ
นะครับก็คือเรื่องศาสตร์ นะฮะศาสตร์ก็คือศาสนา
ศาสตร์ อื
นะครับศาสนาเนี่ยนะครับมันมาจากอาณาจักรกับศาสตร์รวมเป็นศาสนาจักรแต่ว่าเรียกว่าศาสนา
ม
นะครับซึ่งเป็นเป็นศาสตร์แห่งการสร้างอาณาจักร
ครับ
นะครับดังนั้นเองศาสตร์เนี่ยมันก็จะพัฒนามาสู่ต้นตอที่เรียกว่าไอ้ธรรมะคุณธรรมต่างๆเนี่ยแหละที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับไอ้คุณธรรมต่างๆเนี่ยมันก็คือองค์ความรู้หนึ่ง
อืม
นะครับที่มันแตกมาเป็นปรัชญาต่างๆที่มันเป็นศาสตร์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโลกปัจจุบัน
อ่าไม่ไม่ไม่คือคือถ้าเกิดว่ามีแค่พื้นที่มีแค่บ้านมีแค่อะไรแต่ว่าไม่มีศาสตร์ในการแบบ
ซึ่งต้นศาสตร์จริงๆมัน ใช่ครับ
นำไปใช้เป็นคู่มือชีวิตหรืออะไรพวกเนี้ยกัน
เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่มันจำเป็นมากที่ที่เราต้องมีความจำเป็นที่เราต้องมีการศึกษา
ครับ อืม
เท่าเทียมทัดเทียมกับกับประเทศอาณารยะเพราะฉะนั้น
อารยะใช่ครับ
อย่างที่คุณอาร์ตได้พูดถึงว่า ทำไมท่านถึงส่งนะครับลูกหลานตัวเองไปเรียนมันนึกถึงเราบางคนเนี่ยก็อยากจะส่งลูกเราไปเรียนในประเทศที่จะเจริญกว่ามันก็เป็นปกติ
ครับ อืม อืม ครับ
นะครับแต่ถามว่าการไปเรียนตรงนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ไปเรียนแล้วเอากลับมาพัฒนาเอากลับมาต่อยอดเอากลับมาเขาเรียกว่าสร้างประเทศชาติให้มันมีความเจริญยิ่งขึ้นไปต่างๆมันก็เป็นสิ่งที่และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับมันผมว่า
อืม
นี่เป็นสิ่งที่ ทุกคนน่ะคิดได้คือพ่อแม่ทุกคนน่ะคิดได้นะครับคุณอาร์ตก็อยากให้ลูกเรียนดีๆนะครับทุกครอบครัวคิดได้แต่แปลกอย่างหนึ่ง
ครับ คือ
ทำไมผู้นำประเทศ ถึงไม่คิด ว่าอยากจะให้ประชาชนได้มีการศึกษาที่ดี
อืม
หรือว่ากลัวประชาชนฉลาดหรือไงคือเมื่อเราคือเวลาปกครองประเทศชาติเนี่ย ผมไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ
ครับ
คิดว่าคุณปกครองบ้านคุณยังไง
อ่า
ใช่ไหมฮะคุณอยากได้คุณอยากให้บ้านคุณมีเฟอร์นิเจอร์แบบดีๆด้วยนั่นคุณอยากจะหาเงินเข้าบ้านยังไงคุณอยากจะให้
แบบเออ
<coughs> ลูกในบ้านเนี่ยได้รับอะไรเพราะนั้นคุณก็ต้องคิดให้เหมือนกับ ประชาชนที่เวลาคุณมาปกครองประเทศคุณต้องคิดว่าเหมือนประชาชนเป็นลูกของคุณ
อืม ครับ
นั่นแหละ
คือเราก็ต้องเป็นลูกที่เติบโตแล้วก็ต้องมาช่วยกันพัฒนาบ้านด้วยไม่ไม่ใช่เป็นลูกที่แบบว่าเหมือนลูกนกอย่างเงี้ยฮะที่แบบ
แต่มันก็มีหลายคนนะ
พ่อแม่คอยป้อน
มันก็มีหลายคนนะที่ได้ทุนนะฮะได้ทุนไปแล้วก็กลับมาทำลายชาติตัวเองก็มีอันนี้พูดตรงๆ
ครับ มันถึงได้มีภาษาศาสตร์คำหนึ่งไงที่ออกมาบอกไงเนระคุณ
นะฮะ อืม
ใช่ไหมคือคนอื่นมีบุญคุณด้วยแต่ว่าไม่สำนึกในบุญคุณนั้นไม่เอาในสิ่งที่เป็นบุญคุณนั้นมาสร้างประโยชน์ให้กับสังคมให้กับประเทศชาติ เขาก็เรียกว่าเนระคุณอันนี้เออ
คุณคุณเคยสังเกตไหม
ครับ
ไอ้คำว่ากตัญญูกตเวทีเนี่ย
อ่า
ปกติเนี่ยเวลาคนโบราณเขาพูดเนี่ย
ครับ
นะครับเขาจะด่าว่ามึงเนี่ยอกตัญญู
เออ
แต่ไม่มีใครพูดเลยว่ามึงเนี่ยอกตเวที
ว่ากตเวที เออ
นะครับคือภาษาเนี่ยมันเป็นอะไรที่พอเราย้อนกลับไปแปลเหมือนที่เราแปลกันเนี่ย
ครับ
นะครับกตัญญูเนี่ยแปลว่าระลึกคุณ
อืม
ซึ่งการระลึกคุณเนี่ยนะครับ
รำลึกนึกถึง
มันไม่ต้องใช้ตังค์
เออไม่ไม่ไม่ต้องตอบแทนอะไรเงี้ยนะ
มันไม่ต้องตอบมันไม่ต้องตอบแทนคือบางคนเนี่ยคุณอาร์ต
เออมันต้องใช้อะไรแบบปฏิบัติ
คือบางคนเนี่ยไม่มีกำลังในการตอบแทนแต่เขาก็ระลึกคุณ
ครับ อืมต้องระลึกคุณ
เพราะเพราะการระลึกคุณเนี่ยมันทำได้ทุกคนแต่กตเวทีเนี่ยคือตอบแทนคุณซึ่งบางคนเนี่ยเขาไม่มีแรงที่จะตอบแทนเขาก็เลยอนุโลมไว้ให้ว่าไม่มีคำว่าอากตะเวที
ครับ อืม อาจจะต้อง อากตันเอ่ออากตะเวที
แต่แต่ถ้ามึงอกตัญญูเนี่ยคือแค่มึงระลึกถึงคุณเขามึงยังทำไม่ได้เนี่ยมึงถึงเรียกว่าเป็นอกตัญญูซึ่ง
เออ คิดง่ายๆสมมติว่าผมเลี้ยงข้าวกบทุกวันอย่างเงี้ยครับกบก็นึกเออพี่อาร์นี่ดีนะคุณอาร์นี่ดีไม่ใช่น้องอาร์นี่ดีนะที่บอกว่าเออคอยดูแลเลี้ยงข้าวผมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่ากตัญญูแล้วคือยังมีความรำลึกนึกถึงว่าเฮ้ยผมเนี่ยคอยดูแลเลี้ยงข้าวแต่ว่า
ใช่
ถ้ากบเนี่ยมีการเลี้ยงกลับมาในวันแบบเออพี่อาร์ตเดี๋ยวผมจัดการเองคุณอาร์ตเดี๋ยวผมจัดการเองอันเนี้ยเขาเรียกว่ากตะเวทีก็คือมีการตอบแทนด้วย
อ่า คือบางคนน่ะบางคนน่ะคุณอาร์ตเลี้ยงไปล้านสองล้านเนี่ยบางคนเขาไม่ได้อยากเขาจะคืนยังไง
เออ
<laughs> คุณคืนยังไงเขาไม่มีแต่เขาก็รู้สึกขอบคุณคุณอาร์ตเวลาเจอเจอเจอ
<laughs> เออ เออ อ่าขอบคุณ รำลึกนึกถึง
เวลาเจอนะเวลาเจอคุณอาอาร์ตคุณน้าอาร์ตอย่างเงี้ยเขาก็เออรู้สึกก็ขอบคุณไหว้ยกมือไหว้อะไรเงี้ย
ครับ เออ ส่วนใหญ่จะเรียกพี่ <laughs> เรียกพี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอกระแสที่มันเกิดขึ้นว่าเนี่ยกตัญญูคืออะไรนะคือกับดักกับดักความกตัญญูมันไม่มีหรอก
ครับ คือแบบว่ากดเอาไว้เลยไม่มีใช่ไหมเออแต่ว่าความจริงมันเป็นจิตสำนึก
นะครับอืมมันไม่มีหรอกครับนะฮะเพราะว่ามันไม่เออมันเป็นจิตสำนึกเขาไม่ได้บังคับให้คุณต้องกตัญญูหรือไม่กตัญญูแต่มันเป็นจิตสำนึก
อืม ครับ ครับ
มันเป็นสิ่งที่ มนุษย์เนี่ยแปลว่าผู้มีใจสูงเนี่ยมันควรพึงกระทำ
ครับ โอ้
นะครับนั่นคือสิ่งที่มันจะเป็นรากฐานสำคัญที่เป็นที่ทำให้เกิดสังคมไทยในอดีตขึ้นมาซึ่งปัจจุบันมันหายไป
อืมอืม มันหายไป
พอมันหายไปเนี่ยนะครับมันกระทบมันกระทบต่อราชอาณาจักรยังไงมันกระทบต่อราชอาณาจักรตรงที่ว่าเมื่อมนุษย์ที่แปลว่าผู้มีใจสูง
อืม
ไม่มีความกตัญญูหรือไม่มีคำว่าหิริโอตตัปปะหรือไม่เกรงกลัวไม่มีความละอาย
ครับ อืมต่อบาปต่อสิ่งไม่ดี
มันก็เลยกลายเป็นว่าเราอยู่กันเหมือนสัตว์ สัตว์เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าแมวเนี่ยมันไม่สนใจหรอกว่านี่คือศาลพระภูมิมันก็ไปขี้ไปเยี่ยวไปนู่นไปนี่
เออ
สัตว์มันจะทุกคนมันจะเท่ากันหมด
ที่เออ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 
ไปขี้บนหลังคาบ้านเพราะนั้นสิ่งที่สังคมมันกำลังจะสร้างคืออะไรคือตากตะวันตกเนี่ยต้องการที่จะเอาสิ่งเหล่านี้มาที่เรียกว่าเสรีภาพ
คือจะมาทำให้เราเป็นสัตว์อย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนเราคุยกันเนี่ยเราคุยเรื่องอาณาจักรเราคุยเรื่องความมั่นคงใช่ไหม
ครับ
ไอ้ความมั่นคงตรงนี้แหละนะครับที่ผมกำลังจะบอกว่าสาต้นเหตุของความมั่นคงคือคุณต้องมี คุณต้องมีหลักธรรม
อืม
นะฮะและหลักธรรมที่เราเรียนมาตั้งแต่ประถมเนี่ย
ครับ
มันคือฮิริโอตตัปปะคือทุกคนท่องได้หมดว่าธรรมะคุ้มครองโลก
อืม
แล้วคุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมมันถึงเป็นธรรมะคุ้มครองโลก
เออทำไมอ่ะ
จริงๆอ่ะคุณไม่ต้องพูดถึงศีลห้านะ
เออ
คุณเอาศีลแค่สองตัวคือฮิริโอตตัปปะเนี่ย
อ่า
คุณทำให้มันเป็นปกติไม่ได้คือหนึ่งคือฮิริคือความละอาย ต่อบาปบาปแปลว่าความไม่ดีความเลวความชั่วทำไมถึงแปลว่าความไม่ดีความเลวความชั่วคือมันเริ่มต้นจากไม่ดีก่อน
อืม ทั้งปวง ครับ
แล้วมันไม่สำนึก นะฮะเหมือนที่คุณไปเดี๋ยวนี้มีคนมาด่าคุณนะเห็นไหมมันเริ่มจากไม่ดีก่อนแล้วเขาคิดว่าเขาทำดี
ไปไหน เออคิดว่า
มันก็จะพัฒนาไปสู่ความเลว
คุณน้อยคุณน้อยมันไกลตัวผมหน่อยผมนี่มีแต่คนรักครับใครๆก็จะมากล้าด่าผม
พอ อ่ะเหมือนที่เราเห็นนั่นแหละนะครับเหมือนที่เราเห็นนั่นแหละคือคือบางคนน่ะนะฮะเอามาตรฐานเป็นตัวตัดสินแล้วก็การไปด่าคนการไปละลาบละล้วงคุณหรือการไปใส่ร้ายคนเนี่ยนะครับมันเริ่มจาก
<laughs> เออ ครับ อื มอืมละเมิดอ่า
มันเริ่มจากไม่ดี
ครับ
มันแล้วมันพัฒนาไปสู่ความเลวทีนี้มันชั่วเลยเขาเรียกถึงบาปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าฮิริเนี่ยถ้าคุณมีความละอายต่อคนที่มีภูมิต่ำกว่าเนี่ย
ครับ
นะครับศีลห้ามันได้อัตโนมัติ
คือได้เองเลยได้โดยไม่ต้องอุ๊ยมันต้องคอยระแวดระวัง
นะฮะ ใช่ครับ เวลาคุณนึกถึงศีลห้าข้อเนี่ยมันยากมันตั้งห้าข้อ
ครับ ไม่ผมเป็นคนดีผมจะรำลึกได้
นะฮะ ไม่ไม่คนทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ยไม่เอาคนคุณเป็นคนดีอยู่แล้วคุณเป็นคนดีสีอะไรนะสี
<laughs> สีเนี่ย สีทนได้
คุณเป็นคนดีสีอยุธยาป่ะฮะคุณ
เออใช่ใช่ใช่
เออนะฮะเดี๋ยวนี้มันมีคนรางวัลคนดีสีนู่นนี่นั่นเยอะนะฮะบางทีมันก็ซื้อเอานะครับไม่เป็นไรนะฮะสังคมทุกวันนี้ไม่รู้ครับเห็นเขาเขาเขาเล่ามา
เออเออเยอะเยอะ เออเอาเหรอจริงเหรอ อ๋อ ที่ไหนก็ไม่รู้
เออนะฮะเขาเล่ามาอะไรเงี้ยนะครับผม
<laughs> เออครับอืม
คือความดีอ่ะไม่ต้องอวดหรอก
อืม
นะครับคนเนี่ยมันจะเห็นรับรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นไอฮิริโอตปะโอตปะแปลว่าความเกรงกลัว
ครับ
ต่อบาป นะครับไอความเกรงกลัวหมายถึงว่าเราต้องให้ความเคารพ
อ่า
เพราะฉะนั้นแค่สองข้อแค่เนี้ยนะครับมันถึงคุ้มครองโลกได้
ก็เรียกว่าเมตตาธรรมเอ้ย
รัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญเอาฮิริโอตปะมาสองข้อปุ๊บเนี่ยใครผิดคุณฆ่าคนเนี่ยคุณก็ถือว่าไม่ละอาย
ไปใส่ปุ๊บ จบเลย เออมันผิดแล้วเออ
ไม่มีความเกรงกลัวมันก็ผิดเพราะฮิริโอตปะมันคุมทั้งหมด พอมันคุมทั้งหมดเนี่ยนะครับมันถึงเป็น มันถึงเป็นสองข้อ
ครับ
สองข้อแรกในเจตสิกในในเจตสิกเนี่ยภาษาธรรมะนะก็คือระบบสมองของเราเนี่ยนะครับมันถึงเป็นสองข้อแรกที่อยู่ในมนุษย์
อืม
หลักธรรมของมนุษย์ผู้มีใจสูง
ครับ
นะครับที่ต้องมีฮิริโอตปะเพราะนั้นสังคมมันกำลังทำลายฮิริโอตปะให้ไม่ศักดิ์สิทธิ์ ทำให้คนมันละเมิดละเมิดละเมิดกัน
ละเมิดละเมิดไปโอ้โหมันน่ากลัวนะ
นะครับพอคนมันละเมิดละเมิดกันเนี่ยธรรมะคุ้มครองโลกมันก็กลายเป็นว่ามันไม่ได้ถูกนำมาใช้
หายไป มันไม่ได้ถูกนำมาใช้แล้วก็
จริงๆเนี่ยผมเสียดายมากเลยนะ
คือคุณเสียดายอะไร
เราเรียนมาตั้งแต่มัธยมแต่ไม่มีคนเนี่ยพูดแค่เนี้ยเราเข้าใจแล้วว่าแค่ฮิริโอตปะสองข้อแม่งคุมประเทศได้แล้ว
อืมนี่ผมยังลืมเลยนะเอาจริง
นะฮะก็คุณไม่เคยตั้งใจเรียนอยู่แล้วนะฮะ
เออผมก็ยังคิดอยู่ผมผมก็นึกว่าคุณเสียดาย
นี่คือเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่มันเป็นความมั่นคงแต่เขาพยายามทำลายความมั่นคงก็คือทำลายคุณธรรมจริยธรรมหรือทำลายฮิริโอตปะให้ไม่ศักดิ์สิทธิ์กฎหมายก็ไม่ทำหน้าที่กฎหมาย
อืม ครับ ครับ อ่า
ใช่ไหมฮะตำรวจก็ไม่ได้ทำหน้าที่ตำรวจนะครับถ้าถ้าถ้าตำรวจไม่มีหน้าที่ตำรวจทหารไม่ทำหน้าที่ทหารประชาชนไม่ทำหน้าที่ประชาชนมันเละครับดังนั้นสิ่งที่เขาต้องการทำคืออะไรคือไม่มีสงครามใดที่จะทำลายแคว้นวชีธรรมที่ปกครองโดยสามัคคีธรรมได้ยกเว้นยุยงให้แตกแยก
ตำรวจ เละเทะเลย เออ
เพราะนั้นการยุยงให้แตกแยกก็คืออะไร
พอแตกแยกปุ๊บ อ่ะเนี่ยผมถามพอแตกแยกพอที่คุณ
มันก็เป็นอย่างเงี้ยเหมือนที่คุณเห็นสังคมปัจจุบันเนี่ย
ที่เราเห็นอยู่นี่เหรอไม่เท่าเทียมกันนู่นนี่นั่นแล้วก็เอาใช้ไอ้ความแบบ
นะครับ สุดท้ายสุดท้ายพอทุกคนเท่าเทียมกันทุกคนก็จะเอาอะไรมาตัดสินเอามาตรฐานตัวเองมาตัดสิน
ครับ อ๋อความรู้สึกคือไม่ไม่ได้เป็นมาตรฐานที่แบบว่าเขาไอ้นี่เอาไว้
อ่าไม่ได้ อ่าสมมุติว่าผมเกลียดคุณเนี่ย ถ้าผมเอามาตรฐาน
มันเรื่องจริงคุณก็บอกมาเลย
ถ้า ถ้าสมมติว่าผมตอนนี้ผมก็เกลียดคุณเนี่ย
เออเออคุณเกลียดผมอยู่
ถามว่าเกลียดเกลียดเพราะอะไรเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของผมกับคุณแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในบริบทที่คุณ
เออ เออถูกถูก
ที่คุณทำเพื่อชาติเนี่ยผมก็ต้องชื่นชมคุณ
อ่าจริงมันก็ต้องชื่นชมกัน
แต่ในขณะเดียวกันผมอาจจะไม่ชอบขี้หน้าคุณเป็นการส่วนตัวนั่นคือเรื่องส่วนตัวของคุณ
เฮ้ยกบพูดแบบนี้เนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงคำว่าถูกต้องกับถูกใจเลยคือบางทีเนี่ยเราถูกใจคนคนนี้แล้วถ้าเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องมันก็โอเคแต่บางทีเนี่ยเราถูกใจในคนนี้แต่เขาทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วเราก็ยังไปนี่มันมันมันชักเริ่มไม่โอเคละ
ใช่เราถูกพอเราถูกใจปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะลืมความถูกต้อง
อืม
เราจะแบกเหมือนที่เราแบกนักการเมืองทุกวันเนี่ย
อืม
นะครับเราแบกนักการเมืองจนเราลืมแบกประเทศชาติเราลืมแบกมิตรภาพ
ครับ
ไม่มีสิ่งใดภายนอกตัวเราที่ดีไปกว่ากัลยาณมิตร
เออผมเติมเรื่องนี้หน่อยสิ่งที่กบพูดมาเนี่ยว่าเรื่องของแบ่งนักการเมืองเนี่ยครับคุณผู้ชมคือเรากำลังจะบอกว่าคือจริงๆเรารักเราชอบใครได้นั่นแหละฮะไม่ว่าเขาจะเป็นใครเป็นนักการเมืองเวลาเราเราเราเชียร์เราอะไรได้ฮะแต่ว่าเราอย่าลืมนะครับว่าประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยการบริหารจัดการผ่านผ่านนักการเมืองผ่านฝ่ายบริหารผ่านฝ่ายนิติบัญญัติผ่านผ่านฝ่ายตุลาการไปแล้วเนี่ย
นะฮะ
เราต้องมาดูเราต้องมาคอยตรวจสอบอะครับว่าทั้งสามส่วนเนี้ยเขา balance ไหมแล้วก็ balance อยู่บนพื้นฐานของมาตรฐานคุณงามความดีหรือเปล่าแบบนี้ป่ะ เออไม่งั้นมันไปไม่ได้ไงไม่งั้นแบบโอ้ย
อย่างที่ผมอย่างที่ผมบอกกับคุณอาร์ตว่าคือความมั่นคงเนี่ย
ครับ
ในในสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาจะตัดสินตัดหัวตัดอะไรเงี้ย
ครับ
นะครับเขาเด็ดขาด แล้วเขาบางทีเขาเสียบหัวเสียบประจานเงี้ยตัดหัวเสียบประจานอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืมอืมโอ้ยคุณนี้เป็นพวกแบบว่าซาดิสว่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่หรอกแต่ว่า
คือยกภาพมานี่แบบ
เราเราเรามองเรามองกุศโลบายตรงนั้นว่ามันทำให้คนเนี่ยกลัวไม่กล้าที่จะ
ทำผิด
ไม่ไม่กล้าที่จะละเมิด
อืม
มีความละอายมากขึ้นมีความเกรงกลัวต่อบาปมากขึ้นนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย <coughs> นะครับเมื่อฮิริโอตปะมันไม่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับนะฮะคนมันก็เริ่มละเมิดเริ่มอะไรกันดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเป็นรากฐานของความเป็นราชอาณาจักรหรือความราชอาณาจักรไทยหรือความมั่นคงเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นะครับสิ่งหนึ่งเราปฏิเสธไม่ได้ว่าคือประชาชน นะครับดังนั้นเองการที่ประชาชนจะเป็นปึกแผ่นได้เนี่ยนะครับมันต้องมีมันต้องมีอุดมการณ์จุดศูนย์กลางเหมือนกัน
อืม อืม
คือประเทศชาติคือสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
นะครับทำไมระบบคอมมิวนิสต์นะครับอย่างประเทศจีนอย่างเงี้ยนะฮะหรือเวียดนามเองเนี่ยนะครับนะฮะทำไมเขาถึงโตเร็วหรือทำไมเขาถึงสามารถบริหารจัดการอย่างสิ่งต่างๆได้เร็วเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับคนที่เป็นนักปกครองที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับโดยผ่านการที่ครอบกอบกู้ดินดงดินแดนมาเนี่ยเขาจะมีหัวความหวงแหนและความรัก
อื
นะครับผมเชื่อว่า
ม
พระมหากษัตริย์เองเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งประธานาธิบดีไม่ว่าจะเป็นรัสเซียเองจีนเองเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเขาไม่ยอม
ครับ
ถ้าเขาเสียประเทศชาติไปเขาก็ไม่มีที่อยู่เหมือนกันดังนั้นมันจึงทำให้เขาเนี่ยนะครับต้องการที่จะรักษาแผ่นดินของเขาไว้มันไม่เหมือนกับนักการเมืองที่เข้ามาแล้วออกไปเข้ามาแล้วออกไป
อ่า อืมคือพวกนักการเมืองที่มีวาระเนี่ยครับคือเขา
นะครับ
แหมมันก็พูดยากนะแต่ถ้าคนที่ต้องอยู่แบบ
คือสุดคือสุดท้ายแล้วอะนะครับสุดท้ายแล้วผมถึงบอกว่าทุกคนน่ะมันก่อนที่เข้ามารับตำแหน่งอะมันพูดดีหมดแหละ
อืม
นะครับไม่มีนักการเมืองคนไหนพูดไม่ดีมันพูดดีหมดแหละ
อืมอืมใช่
นะครับแต่มันพอมันพูดแล้วแล้วมันเข้ามาเนี่ยคำถามคือ
มันทำได้ไหม
มันทำได้ไหมแล้วพิสูจน์จากอะไรอ่ะพิสูจน์จากเมื่อสามสิบปีที่ผ่านมายี่สิบปีที่ผ่านมา
มันยังทำได้เหมือนเดิมไหม เออได้ป่ะเอิญผมถามเลย คือโปรไฟล์เนี่ยถ้าถ้าถามผมนะสมมติว่าถ้าเกิดว่าผมรับสมัครพนักงานอย่างเงี้ยฮะผมก็ต้องดูที่โปรไฟล์เอ้ยโปรไฟล์คุณเคยทำอะไรมาบ้างคุณมีคุณงามความดีอะไรอย่างไงคุณมีความรู้ความสามารถยังไงอันนี้มันคือแบบว่าการตัดสินใจเป็นโปรไฟล์ที่ในการที่เราจะตัดสินใจว่าเราจะเลือกเขาหรือเปล่าแต่พอเข้ามาแล้วอะคุณผู้ชมมันบางทีมันไปดูโปรไฟล์มันได้เหรอ
นะฮะ ใช่ครับตัวอย่างยกตัวอย่างว่า
เออยกตัวอย่างยกตัวอย่างให้เห็นอ่ะอย่างเช่นผมเนี่ยโอ้โหแบบเป็นคนที่ดีมากๆอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างนะเป็นดีมากๆเลยแต่การที่ผมจะสนิทกับกบเนี่ยเอ้ยมันก็ไม่ได้บอกว่ากบเนี่ยเป็นคนดีนะถูกป่ะ
แล้วผมก็ไม่ใช่ว่าจะเอาคุณอาร์ตมาอ้างว่าเฮ้ย
<laughs> เออ
ถ้ารักคุณอาร์ตต้องเลือกกบมโนอย่างเงี้ยมันไม่ได้
เอ้ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มันคนละคนกันคนละคนเออ
นะครับคนละเรื่องกันนะฮะคนละใช่ครับคนละคนคนละบริบทแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยนะครับอืมมัน
ยอมมา ครับ
ทุกอย่างถ้าเราพูดถึงนักการเมืองเนี่ยนะครับเราต้องย้อนกลับไปว่า คำว่านักการเมืองเนี่ย
อืม
มันควรจะต้องใช้หรือควรจะต้องใช้คำว่าผู้แทนราษฎร
ครับ อืม
นะครับเรามีผู้แทนราษฎรนะฮะพอเข้ามาเป็นนักการเมืองตอนเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยคุณยกมือไหว้ทุกคน
ฮะ
นะครับคุณยกมือไหว้ตามบ้านทุกคนเออแต่ตอนเนี้ยถามว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณไม่ได้ทำอย่างนั้นแล้ว เพราะคุณเข้าไปมีตำแหน่งตำแหน่งเนี่ยคุณลืมจุดเริ่มต้น
พอ
ทุกอย่างอะครับพอมันลืมรากเหง้าลืมจุดเริ่มต้นของภาษานะผู้แทนราษฎรเราก็บอกแล้วเป็นผู้แทนของราษฎรซึ่ง
อืม อืม
ถึงแม้คุณจะเป็นนักการเมืองเนี่ยคุณก็คือข้าราชการ
อืมเป็นข้าราชการการเมืองไง
แต่ทุกวันนี้เราถูกเราถูกแย่งข้าราชการที่เป็นข้าของพระราชาเอามาเป็นข้าของนักการเมือง
ครับ ครับข้าราชการประจำ
โดยการที่อะไรครับโดยการที่นักการเมืองเอางบประมาณต่างๆกระจายลงไปให้ข้าราชการได้กินอิ่มหนำสำราญ
อืมอืมอืม เออ
ซึ่งทำให้การ กิจการของพระราชาเนี่ยมันเสียมันไม่มีคนต่อยอดไม่มีคนทำเพราะคนหันไปสู่กระบวนการที่เรียกว่า
อืมอืมอืม
เสพผลประโยชน์กัน
ก็เพราะคำว่านี่ครับเพราะว่าคนเนี่ยแยกกับคำการเมืองนะครับการเมืองกับพระราชาเนี่ยคือคนจะคนจะกลัวว่าเอ้ยมันผิดกฎหมายนะกฎหมายห้ามมาความจริงแล้วมันไม่เกี่ยวอย่างที่กบพูดเนี่ยชัดเจนเลยฮะว่าคำว่าข้าราชการเนี่ยข้าราชการคืออะไรนะครับค่าของแผ่นดินค่าของพระราชากิจการในการบริหารจัดการให้แผ่นดินนี้นะครับกิจการต่างๆขององค์พระราชาเนี่ยนะฮะแต่ว่าเรามองเนี่ยบ้านเมืองเราเนี่ยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นหมายถึงว่าสามฝ่ายด้วยกันสามส่วนที่เป็นฝ่ายบริหารจัดการก็จากเสียงของประชาชนเนี่ยเลือกเข้ามาเลือกเข้ามาเป็นสสจากสสจะตั้งเป็นรัฐบาลขึ้นมาแยกออกไปเป็นฝ่ายเป็นฝ่ายบริหารเป็นฝ่ายนิติบัญญัติแล้วก็ตุลาการตุลาการไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะครับแต่หมายถึงว่าสามส่วนนี้จะ balance กันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่กบพูดเนี่ยทั้งสามส่วนนี้ก็คือข้าราชการ คือค่าของแผ่นดินนะครับ คือต้องน้อมนำในสิ่งต่างๆ แต่ว่าต้องเป็นคนคิดถูกไหมคนคิดในการบริหารจัดการในหลักประชาธิปไตยแบบนี้
ก็คืออย่างที่คุณอาร์ตพูดเนี่ย นะครับมันเป็นมันเป็นขบวนการในการปกครอง
อืม
นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นชัดเจนมากขึ้นเนี่ยนะครับเอาแบบ เอาแบบไม่ต้องมีหลักการอะไรเยอะนะครับเอาง่ายๆก็คือ
อ่าครับ ครับ
ตั้งแต่มีนักการเมืองเข้ามาปกครองเนี่ยนะครับ ทุกครั้งนะครับที่มี นักการเมืองที่เป็นพลเรือนมาปกครองเนี่ย คุณเห็นอะไร ที่มัน บ่งชี้ไว้ว่าประเทศไทยมันมั่นคงน้อยลงไหมครับ
อื ม
คือในสมัยก่อนเราอาจจะมีผู้นำที่เป็นทหารนะครับในอดีตที่อดีตอันใกล้ที่ไม่ไม่ไม่ได้ห่างกันมากเนี่ยเราก็จะเห็นว่าทุกวันนี้ประเทศไทยกำลังลากเข้าสู่ความไม่มั่นคง
อ่า
ในหลายสิ่งหลายอย่างมากทั้งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นในในระบอบของกษัตริย์ปกครองหรือแม้กระทั่งในระบอบของ นะครับผู้นำที่เป็นทหารอันนี้ผมพูดตรงๆนะฮะถึงแม้ว่าคุณอาจจะบอกว่าเผด็จกงเผด็จการคืออาจจะบอกว่าผมสนับสนุนระบบเผด็จการหรือเปล่าไม่เกี่ยวครับระบอบไหนก็ได้ครับ ระบอบไหนก็ได้ถ้าคุณมีชาติเป็นจุดศูนย์กลาง
อืม
ถ้าคุณมีผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นจุดศูนย์กลางมันระบอบไหนก็ได้ไอ้คำว่าระบอบมันคือสมมุติบัญญัติ
อืมสมมุติขึ้นมา
ผมจะเรียกระบอบไหนก็ได้
อืม
นะครับเพราะนั้นเองผมถึงบอกว่า
ครับ
หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยนะฮะมันไม่มีใครหวงแหนเท่ากับเจ้าของบ้านตัวจริง